รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อาจารย์คะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่า
ซ้ายค่ะซ้าย
อ่าอ่าซ้ายซ้ายซ้ายคุณส้มซ้ายใช่ไหม
อ่า ค่ะ
ซ้ายซ้ายยังซ้ายยังอ่าซ้ายซ้ายโอเค
ซ้ายเสร็จแล้วซ้ายเสร็จขวาอีกทีค่ะอาจารย์
อ่าเจอเจอขวานะอ่าซ้ายแล้วเจอขวาไหมอ่าขวาขวา
ค่ะ ค่ะ เจอซ้ายยังคะ
อ่าเอาซ้ายอีกซ้ายซ้ายมีเห็นเห็นซ้ายไหม
เอา อ่ะ
อ่าโอเค
อ่ะ ซ้ายเสร็จขวานะ
อ่าขวาอีกทีขวาอีกทีเจอไหม
ค่ะขวาอีกที ค่ะ
เออขวาอีกทีโอเคเรียบร้อยเจอยัง
ค่ะขวาขวาเสร็จค่ะอาจารย์
อ๋อขวาอีกรอบ
กลับรถ กลับรถ
กลับรถกลับรถกลับรถอ่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกับรถ
กลับรถค่ะ เออ
โอเค
ค่ะ ถึงยังคะ
ถึงไหมอ้าวหลงเหรอ
<laughs> โอเค คุณผู้ชมมาพอดี เดี๋ยวว่ากันอ่ะสวัสดีกันก่อน
โอเคโอเคครับครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมลายู เดี๋ยวรู้จักค่ะ
รายการที่จะพาไปรู้พาไปเรียนให้เซียนมลายูกันครับ
โอ้อาจารย์คะเมื่อกี้
โอ้ย
โอ้
ลุ้นกันแทบตาย
ปาดเหงื่อเลยค่ะคืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวงงกันว่าพูดอะไรกันคือเพื่อนอาจารย์เนี่ยรถยางแตกก็เลยต้องรีบเปิดแผนที่เพื่อให้เพื่อนอาจารย์เนี่ยไปที่อู่ซ่อมรถไง
<laughs> ใช่ใช่ ครับ อืม ใช่ก็ต้องขอขอบคุณคุณส้มด้วยนี่ถ้าไม่ได้คุณส้มแย่เลยเพื่อนดันมารถเสียอยู่โซนนั้นผมก็ไม่ค่อยรู้จักทาง
อืม ค่ะ ค่ะ
ได้คุณส้มช่วยหาแผนที่ให้โอ้โหเป็นพระคุณอย่างสูงเลยครับเดี๋ยววันหลังไปเลี้ยงข้าว
เออชอบชอบอันนี้ชอบ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์เพราะว่าอย่างส้มเองเนี่ยเคยขับรถคุณผู้ชมแล้วแบบเฮ้ยรถยางแตกอ่ะ
<laughs> เออ ครับ อืม อืม อ่าใช่
แล้วเราก็ตกใจใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แบบเวลารถยางแตกต้องทำเลยนะเอาจริงสองสิ่งเพิ่มให้อย่างแรกต้องมีสติ
ใช่ อืม อืม อืม
อย่างที่สองคือเราต้องแบบประคองรถให้ดีอาจารย์อืม
อ่าใช่อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับสติกับการควบคุมรถนะเพราะว่าพอบางทีเราวิ่งมาเร็วๆเนี่ยนะยิ่งสติกระเจิงเนี่ยเรียบร้อยเลยอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้นะฉะนั้นวันนี้พอเราพูดถึงเรื่องของรถเพื่อนเสียและ
อืม ค่ะ ใช่
คำแนะนำจากคุณส้มเรื่องของการมีสติการประคองรถตอนรถเสียและผมว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์มากเลยถ้าเราได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับอู่ซ่อมรถหรืออาการของรถเสียกันเนาะ
อืม โอ้ดี ใช่ค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมคะก่อนที่เรานะคะจะไปที่อู่ซ่อมรถกันค่ะเราไปช่วงนี้กันก่อนส้มชอบมากๆเลยค่ะเกร็ดความรู้ในช่วง
อ่า มลายูรู้ยัง
ตอนวัดเทียนหัว วัดเทียนหัวเป็นหนึ่งในวัดจีนที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวมาเยือนเป็นจำนวนมาก วัดถูกสร้างด้วยสถาปัตยกรรมแบบจีนอย่างสวยงาม โดยเฉพาะในช่วงตรุษจีน จะมีการตกแต่งด้วยโคมไฟสีแดงทั่วบริเวณวัด ด้านในประดิษฐานเจ้าแม่ทับทิมและเทพเจ้าของจีนรวมถึงภาพจิตรกรรมนูนต่ำและนูนสูง แสดงตำนานของจีนสมัย หกพัน ปีก่อน
อาจารย์คะ
ครับผม
เริ่มประเด็นเลยค่ะ
ครับ
อู่รถยนต์หรืออู่ซ่อมรถโหรถเสียอาจารย์เนาะสงสารเพื่อนอาจารย์มากเลยอืม
อืม อืม ได้ครับอู่ซ่อมรถหรืออู่รถยนต์หรือศูนย์บริการรถยนต์นะอ่าอันนี้อ่ะอู่ก่อน
ค่ะ
Bengkel kereta
Bengkel kereta
อ่า bengkel kereta
อืม
จริงๆ bengkel แปลว่าอู่
อ๋ออู่
อ่านะจะซ่อมรถยนต์ซ่อมจักรยานยนต์เป็นอู่ได้หมดเลยนะฉะนั้น
ค่ะ
bengkel kereta kereta แปลว่ารถยนต์ฉะนั้น
อืม
bengkel kereta ก็อู่ซ่อมรถยนต์
Kereta
ซึ่งบางทีเนี่ยเขาก็จะเรียกอีกคำหนึ่งนะครับก็เรียกว่า kedai bengkel
Kedai bengkel
อ่า kedai bengkel ประมาณว่าร้านซ่อมรถ
อืม อ๋อ
อ่าร้านซ่อมรถก็คือร้านอู่นะเพราะสำนวนไทยมันเรียกว่าร้านอู่ไม่ได้แต่สำนวนไทยเรียกว่าร้านซ่อมรถฉะนั้น
ค่ะ อืม
kedai bengkel อ่าร้านซ่อมรถ
อืม
bengkel kereta อู่ซ่อมรถหรือเอามารวมกันก็ได้เป็น kedai bengkel kereta ก็ได้นะอ่าอันนี้ก็เป็นลักษณะของอ่าเขาเรียกเป็นชื่อของสถานที่ซ่อมรถครับ
อ๋อ ค่ะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเวลาซ่อมรถนะคะ
อืม
ต้องช่างซ่อมเลยค่ะช่างช่างซ่อมนี่ต้องแบบมีหน้าดำๆติดด้วยนะคะไม่งั้นไม่ใช่ช่างซ่อม
ใช่ <laughs> ใช่ถือว่ามีประสบการณ์ไงนะ
ใช่เราต้องออกมาจากใต้ท้องรถเลยฟิวออกมาดูหนังเยอะไปหน่อย
<laughs> อ่าใช่ใช่อ่ะคำนี้เรียกว่า mekanik kereta
Mekanik kereta
เออ mekanik kereta นะครับ
Mekanik kereta
mekanik ก็ mekanik อะนะช่างอะนะช่างเครื่องอะโอเคแล้วก็ด้วยกับคำว่า
อืม ค่ะ
kereta ก็ได้เป็นช่างเครื่องยนต์ช่างรถยนต์ครับ
อ่า ค่ะเครื่องยนต์ล่ะคะอาจารย์
อ่าเครื่องยนต์ก็ทับศัพท์ในภาษามลายูคือใช้คำว่า engine นะ
Engine
อ่า engine kereta
N Engine kereta
เยอะ engine kereta เพราะ engine มันคือเครื่องยนต์อยู่แล้ว
อืม
ฉะนั้น engine kereta
ค่ะ
ก็เครื่องยนต์ของรถยนต์ครับ
ค่ะอาจารย์ย้อนไปนิดหนึ่งจำได้ว่าเมื่อตอนต้นเพื่อนอาจารย์ยางรถยนต์แตกใช่ไหม
อืม มันก็อุตส่าห์ขับไปนะขับไปจนกว่าจะเจอนะ
ขอคำศัพท์หน่อย ค่ะ ถึงถึงยังคะเนี่ยซ้ายขวาเดี๋ยวกลับรถด้วยนะอาจารย์
อ่ะ เห็นมันส่งข้อความมายังหลงอยู่เลย <laughs> โอเค
<laughs> โอเค
ยางรถยนต์นะครับเรียกว่า
ค่ะ
tayar kereta
Tayar kereta
อ่า tayar kereta tayar ก็ยางนี่แหละนะ
อืม
kereta ก็รถยนต์รวมกันก็ tayar kereta ยางรถยนต์
อืมยางรถยนต์เสร็จปุ๊บถ้าจะให้เสียในรถอีกเดี๋ยวส้มนึกก่อนนะ น่าจะต้องมีกระจกรถยนต์บางทีมันกดไม่ได้อาจารย์เอาบางทีกดไม่ได้ไง
จะให้เสียเลยใช่ไหม <laughs> โอเคเออใช่ใช่ใช่
ไม่ลงไม่ลงอืม
กระจกรถยนต์ในภาษามลายูนะก็เรียกว่า cermin kereta
Cermin kereta
อืม cermin ก็คือกระจก kereta ก็รถยนต์ครับ
ค่ะ อืมน้ำมันเหรอคะอาจารย์น้ำมันขับไปอุ้ยน้ำมันหมด
น้ำมันหมดน้ำมันในรถยนต์นะน้ำมันน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลอะไรพวกนี้นะน้ำมันน้ำมันก็เรียกน้ำมันเออน้ำมันนั่นแหละนะ
อ่า เนาะ อืม อืม
Minyak นะ
มีเยอะ
Minyak petrol
โหอาจารย์ต้องขออีกทีค่ะ
โอเคอ่ะช้าๆ minyak
มีเยอะ
อ่า minyak เอ็น วาย เนี่ยเป็นเสียงยอผู้หญิงนะหรือยอยักษ์ก็ได้แต่เป็นเสียงนาสิกนะ
อือหือ
Minyak
Minyak
petrol
เปโตร
อ่า petrol นะ minyak เนี่ยแปลว่าน้ำมัน
อ่ะ
นะใช้ได้ทุกน้ำมันเลยนะจะเป็นน้ำมันทอดปลาทอดไข่ก็ได้
ค่ะ ได้หมด
น้ำมันเติมรถยนต์ก็ได้น้ำมันเครื่องก็ได้อยู่ในหมวด minyak ทั้งสิ้น
อืม ค่ะ อ๋อ
ส่วนคำว่า petrol petrol นี่มาจากคำว่าปิโตรเลียม
เปโตร อ๋อ
อ่าฉะนั้นก็ minyak petrol ก็ถือว่าเป็นน้ำมันปิโตรเลียมนะซึ่งสารสกัดออกมาก็เป็นพวกน้ำมันดีเซลเบนซินที่เราไว้เติมในรถยนต์นั่นแหละอ่าฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
minyak petrol จึงให้ความหมายว่าน้ำมันที่เติมในรถครับ
ค่ะแล้วน้ำมันเบรกล่ะคะอาจารย์
อ่าน้ำมันเบรกก็เป็นอีก
นะเริ่มเข้าไปแบบน้ำมันหลายส่วนแล้วนะ
อ่าน้ำมันน้ำมัน อ่าเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าน้ำมันใช้ได้หลายประเภทนะอ่าฉะนั้นน้ำมันเบรกก็สำ
<laughs> ค่ะมิน มินโย
อ่าจำเป็นสำคัญก็จึงเรียกว่า minyak brek
ต้องคำว่ามีเนอะเมื่อกี้ส้มออกเสียงผิด
มีใช่ M I เนี่ย
มี
I เป็นสระ E นะเสียงต้องยาว minyak
มีย
อ่าตัว K ไม่ออกเสียงตัว K จะทำให้เสียงสั้นลงแค่นั้นเองนะ
อืม
minyak
มีย
อ่าเบรก
เบรก
อ่าเบรกนี้เป็นภาษาอังกฤษนะเบรกที่แปลว่าเบรกอ่ะ minyak brek ก็คือน้ำมันเบรก
ค่ะค่ะ
ทีนี้
น้ำมันเครื่องดีกว่าวันนี้แบบจำเป็นมากอาจารย์
น้ำมันเครื่องโอเค น้ำมันเครื่องเมื่อกี้เครื่องเราก็เจอแล้วคือคำว่า engine ใช่ไหมก็มามารวมกับคำว่า
ค่ะ อืม
minyak ก็ได้คำว่า minyak engine
มียะ มียะเอนจินโอ
อ่า minyak อ่า
้
minyak engine นะอันนี้คือน้ำมันเครื่อง
อืม ค่ะสักพักค่ะอาจารย์เห็นอาจารย์แบบเอ่อเหงื่อออกบ่อยสงสัยแอร์รถยนต์อาจารย์จะเสียนะคะ
ทีนี้ อืม <laughs> อ่ารู้จักเชื่อมนะ
<laughs> รู้จักเชื่อมแอร์รถยนต์มาหน่อยค่ะ
<laughs> โอเคแอร์รถยนต์ครับภาษามลายูใช้ penyaman udara kereta
โอ้อันนี้ยาวหน่อย
เออยาวขออีกทีเนาะ penyaman udara kereta นะอันนี้ก็แอร์รถยนต์เพราะว่า penyaman udara ในเครื่องปรับอากาศอ่าก็คือแอร์นั่นแหละ
อืม ค่ะ
kereta ก็รถยนต์
ค่ะ
หรือเขาจะเรียกทับศัพท์นะอย่างที่บอกแหละเออใช่สั้นด้วยทับศัพท์ด้วยก็คือ
อืมเอาแบบสั้นลงหน่อยใช่ไหมคะ
aircon
แอร์กัน
อ่าก็คือ air condition นะนะ aircon kereta
อ๋อ แอร์กัน kereta
อ่าเขาก็จะเรียกว่าแอร์รถยนต์เหมือนกันครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้าพูดจามลายูนะคะหลายคนก็คงเคยไปที่อู่ซ่อมรถแหละก็คงอยากจะรู้ว่าเวลาที่เราพูดกับพนักงานที่อยู่ในอู่ซ่อมรถหรือเวลาเอารถไปซ่อมเนี่ยเราจะพูดจาเป็นภาษามลายูยังไงไปกันเลยช่วงนี้พูดจามลายูค่ะ อาจารย์คะส้มเนี่ยบ่อยมากค่ะอาจารย์คือปีหนึ่งต้องมีครั้งหนึ่งคือเอารถไปเข้าอู่เพื่อเช็คอะไรบ้างอ่ะเช็คระยะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรก
ครับ อืม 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 ครับ อืม
อ่ะหม้อน้ำเนาะก็คือเช็คว่าหม้อน้ำเป็นยังไงแล้วก็น้ำกลั่นหรือแล้วก็แบตเตอรี่ด้วย
อืม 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 ใช่ครับซึ่งปกติถ้าเราขับรถควรที่จะต้องตรวจเช็คเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามันก็
ใช่
สามารถ ที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ ถ้าสมมติว่าอุปกรณ์หรืออะไรบางอย่างมันเสื่อม
อืม ค่ะ
ฉะนั้นการเข้าอู่การเข้าศูนย์เนี่ยเพื่อตรวจเช็คสภาพถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็น ซึ่งคุณส้มก็ทำได้ดีเลยครับอ่ะทีนี้คุณส้มอยากจะพูดประโยคอะไรบ้าง
อืม ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ
อือฮึ
ฉันต้องการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกหม้อน้ำแล้วก็น้ำกลั่น
อืม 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 อ่าโอเค
น้ำกลั่นแบตเตอรี่ค่ะอาจารย์ค่ะ
อ่าได้ครับ คุณส้มพูดประโยคนี้นะครับ Saya ingin ganti minyak enjin, minyak brek, air radiator dan air bateri.
คุณส้มพูดตามผมนะครับแบบนี้นะโอเค
ค่ะ
Saya ingin ganti minyak enjin, minyak brake, air radiator
อืม
dan air bateri. งั้นเดี๋ยวผมออกทีละคำ
ค่ะ อ่า
Saya
Saya
ingin
ingin
ganti
ganti
minyak
minyak
enjin,
enjin
minyak
minyak
brake,
brake
air
air
radiator
radiator
dan
dan
air
air
bateri.
bateri
โอเคนะคำศัพท์ค่อนข้างยากและยาว
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วยิ่งปีละครั้งถ้าเข้าอู่เนี่ยนะ <laughs> ต้องท่องก่อนไปอู่นะคุณส้ม
อ่ะ
อ่ะ Saya แปลว่า
ฉัน
ฉัน ingin แปลว่าต้องการ
อ่า
ganti แปลว่าเปลี่ยน
อืมหมอกันตี้เปลี่ยน
ganti แปลว่าเปลี่ยนฉะนั้น saya ingin ganti ฉันต้องการที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรบ้างก็
อืม
minyak enjin เราเรียนแล้วเมื่อกี้แปลว่าน้ำมันเครื่อง
อ่า ค่ะ
minyak brake อันนี้ก็น้ำมันเบรก
อืม
air radiator อันนี้ก็คือน้ำที่เขาเติมในหม้อน้ำอ่ะนะอ่าแล้วก็
ค่ะ
dan ที่แปลว่าและนะครับ
อืม
air bateri ก็คือน้ำแบตเตอรี่หรือน้ำน้ำกลั่นนั่นเองนะที่เติมในแบตเตอรี่เปียกอะแบตเตอรี่ที่ต้องเติมน้ำกลั่นนะครับ
ใช่ นะคะแต่อย่างส้มอาจารย์จริงๆมีปัญหาอื่นอีกค่ะรถแอร์ไม่เย็น
อืม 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 อืม
เหงื่อแตกมาตลอดแล้วยังไม่พอมีเสียงเงี้ยค่ะกิ๊ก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 
อืม อ๋อนี่แอร์แอร์ไม่เย็นนี่ก็คือมันเสียใช่ไหม
มันมีเสียงดังด้วยอาจารย์
อ๋อวันนั้นเห็นนั่งไปผมนึกว่าซาวน่าเคลื่อนที่
อุ๊ย
อ๋อแอร์เสียเหรออ๋อโอเคครับแอร์เสียว่าไงล่ะ
แรงอุ๊ยแรงอ่ะ ค่ะ
<laughs> ก็พาเข้าอู่
ว่าไงล่ะคะว่าไงคะ
<laughs> ใช่ใช่ก็อ่ะบอกว่าแอร์รถยนต์ไม่เย็นแถมมีเสียงดังอันนี้น่ารำคาญเนาะเราอยากแบบเงียบๆหน่อย
ค่ะ อืม ใช่ ใช
มีเสีย่งแอร์แบบแครมาเนี่ยอ่ะโอเค
อืม
Aircon kereta tidak sejuk dan berbunyi kasar คุณส้มพูดตามผมเลยจะได้เอาแอร์ไปซ่อมสักที
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Aircon
Aircon
kereta
kereta
tidak
tidak
sejuk
sejuk
dan
dan
berbunyi
berbunyi
kasar.
kasar
Aircon ก็คือ air condition ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ
อื ม
คนมาเลยเอามาย่อ aircon kereta ก็รถยนต์ฉะนั้น aircon kereta ก็แอร์รถยนต์
ค่ะ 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 แอร์ในรถยนต์น่ะค่ะ
อ่าเกิดอะไรขึ้น tidak sejuk อ่า tidak แปลว่าไม่
อืม ไม่เย็น
sejuk แปลว่าเย็น
อืม
อ่าถ้าไม่เย็นก็ tidak sejuk นะ dan แปลว่าและอ่าแล้วก็
อืม
berbunyi berbunyi แปลว่ามีเสียง
อืม
อ่ามีเสียง kasar kasar เนี่ยรากศัพท์แปลว่าหยาบนะแปลว่าหยาบแปลว่าขรุขระแปลว่าไม่เรียบฉะนั้นมันเป็นเสียงแบบน่ารำคาญอะ
อืม อืม
<laughs> เสียงดังน่ารำคาญอ่ะฉะนั้น
ค่ะ
aircon kereta tidak sejuk dan berbunyi kasar ก็คือแอร์รถยนต์เนี่ยไม่มีไม่เย็นอ่าแล้วก็มีเสียงดังอ่ะฮะ
อืม ใช่ ยังไม่หมดนะอาจารย์อีกอย่างหนึ่งที่น่ากลัวมาก
จ้ะ อือฮึ
เบรกค่ะดูให้ด้วยเพราะว่า
อ๋อเบรก อ่าอ่า
มันเหมือนจะหมดมันไม่เกาะถนนโอ้อาจารย์คิดดู
อืม อ๋อ อืม
มาได้ไงไม่รู้อะ
เออ
แสดงว่าโชคดีมากถึงอู่พอดี
ก็ผมก็ยังงงเอามาได้ไงเนี่ย ผมว่าจบรายการนี้ขายเหอะ <laughs> รถอ่ะโอเคนะครับ เบรกมันมันไม่กินเลยใช่ไหมเออบางบางทีเราภาษา
<laughs> ใช่ คือมันไม่เกาะถนนแล้วมันอันตรายมาก
ภาษาไทยเนี่ยเราเรียกว่าอะไรนะเอ่อเหยียบต้องเหยียบลึกละนะอ่าอ่ะ
ใช่ต้องแบบอย่างนี้เลย
โอเค จากนั้นประโยคภาษามลายูก็จะบอกว่า Brek kereta saya seakan-akan kosong tak mencengkam โอเคนะเอาใหม่นะ Brek kereta saya seakan-akan kosong tak mencengkam
อืม
โอเค Brek
Brek
kereta
kereta
saya
saya
seakan-akan
seakan-akan
อืม kosong
kosong
tak
tak
mencengkam
mencengkam
โอเคนะ Brek kereta saya seakan-akan kosong tak mencengkam Brek kereta ก็เบรกรถยนต์นะนะของเบรกรถยนต์แล้วก็มีคำว่า
อืม
saya ก็เลยแปลว่าของฉันนะครับ Brek kereta saya รถของเบรกรถของฉันเนี่ย seakan-akan เนี่ยนะมันเป็นสำนวนนะเป็นคำศัพท์ที่แปลว่าเหมือนจะ
อืม อื
นะครับจริงๆคำว่า
ม
akan เนี่ยคำเดียวแปลว่าจะ
ค่ะ ค่ะ
ฉันจะทำนู่นฉันจะทำนี่แต่พอเขาใช้ seakan-akan เนี่ยมันก็แปลว่าเหมือนจะ
อ๋อเหมือนจะ
คล้ายๆจะ <laughs> นะเหมือนจะอะไร
อื ม
kosong
อืม
kosong แปลว่าศูนย์หรือแปลว่าว่างนะฉะนั้น seakan-akan kosong เนี่ยก็คือเกือบจะว่างแล้วก็เหมือนกับผ้าอะไรครับผ้าเบรกผ้าเบรกอาจจะหมดแล้วนะลื่นๆแล้ว
อืม
<laughs> พอเหยียบลงมันก็ต้องเหยียบลึกใช่ไหมอ่าทีนี้พอเหยียบปุ๊บเนี่ยไงมันก็ไม่
อืม อืม ไม่เกาะถนน
ไม่เกาะแล้วแหละมันก็พืด
เออ
<laughs> ซึ่งอันตรายมากถ้าสมมติว่าเราขับในช่วงที่พื้นแห้งไม่เป็นไรถาพื้นเปียกอันตรายเนาะอ่าฉะนั้น
ใช่ ใช้่ ค่ะ
mencengkam ก็แปลว่าเกาะถนนติดถนนอะไรเงี้ยคือจริงๆแปลว่ายึดอ่ะยึดติดอ่ะนะอ่าฉะนั้น
อืม อืม
tak mencengkam ก็ไม่ไม่ไม่เกาะไม่ยึดติดกับถนนแหละ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับรายการมลายูเดี๋ยวรู้จักค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี ค่ะลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปช่วยเพื่อนอาจารย์ก่อน <laughs> สวัสดีค่ะ